สวัสดีครับพบกับผมนะครับ ตอนนี้ปีใหม่แล้วนะครับผมก็มาเจอกับผมยุคใหม่นะครับ อาจจะสงสัยในเรื่องสีผมนิดนึงนะครับ ก็มาในอย่างที่บอกว่าช่วงปีใหม่แล้วอยากมีอะไรใหม่ ๆ เพิ่มขึ้นมานะครับ และที่สำคัญก็ Terra นะครับผมก็แต่งสุดๆให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ เป็นตัวขับ4นะครับผม ตอนนี้นะครับก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า Nissan Terra ที่ผมอยู่ข้างๆเนี้ครับว่าหล่อแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ ผมก็จะพาไปชมตัวรถใกล้ๆนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปออกมาให้ทาง FC หรือให้ทางลูกค้าทุกท่านได้รับชมอีกนะครับ ผมยังไงผมพาไปชมตัวรถดีกว่าครับ ไปเลยครับ ครับผมก็มาดูข้างหน้าตัวรถ Nissan Terra นะครับ ผมแต่งตัวนี้เป็นตัว Maximus นะครับ แล้วก็เป็น Midnight นะครับผมถามว่า Midnight มีอะไรบ้างผมพาดูรายละเอียดดีกว่าครับ ก็จะเป็นตัวหนังสือโลโก้ Terra สีดำนะครับ กระจังหน้านะครับ จากโครเมียมก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็อีกอย่างเลยก็นี่ครับไฟตัดหมอกนะครับ ก็จะเป็นสีดำเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในของ Midnight นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นอยู่ด้านข้างนะครับ ทำให้รถโดดเด่น มากๆครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายครับว่ามีอะไรบ้างครับ ครับผมด้านท้ายก็จะเป็นตัวที่ครอบก่อนหน้านี้จะเป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ เข้ามา ทำให้รถดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูชุดแต่งของ Maximus ครับว่ามีอะไรบ้างครับผม ตัวชุดแต่งของ Maximus นะครับ ผมก็จะเปิดในรูปแบบของโลโก้ของ Maximus นะครับ ก็จะเป็นชุดสเกิร์ตหน้านะครับผม นี่ครับเป็นของ Maximus มีโลโก้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไกลๆครับ แต่งเข้ากันมากครับกับตัว Midnight ครับผม พาชม รอบรถดีกว่าครับว่าหล่อแค่ไหนครับผม นี่ก็เป็นในชุดของ Maximus นะครับ ชายบันไดนะครับผม ก็จะมีโลโก้ของเขามาด้วยนะครับ คำว่า Maximus นะครับ ก็ไปดูท้ายครับผม ชุดแต่งของ Maximus ครับ นี่ครับผมก็จะเป็น กันชนหลังนะครับ นี่ครับผมก็จะมีคำว่าโลโก้ Maximus เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวให้ดูด้านล่างนะครับ นี่ครับผมแต่ง ออกมาดูหล่อมากๆครับ นี่ครับ ผมบอกได้เลยว่าชุดแต่ง2ตัวนี้นะครับ แต่งออกมาแล้วดูหล่อ มากดุดันมากนะครับผม นี่ครับ พาเดินดูตัวรถรอบคันเลยครับ นี่ครับผม หล่อมากๆครับผม ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมโทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับผม ผมบอกเลยว่าโปรที่ผมจัดนะครับดีที่สุดแน่นอนครับผม ครับผมหลังจากที่ผมพาชมตัวรถไปแล้วนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับหล่อเท่อย่างที่ผม เคยทำคลิปมาหลายๆคลิปแล้วใช่ไหมครับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกว่าถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับก็โทรติดต่อเบอร์ข้างล่างผมได้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าโปรโมชั่นแต่ละเดือนไม่เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่ได้ก็คือหล่อเท่เหมือนเดิมนะครับผมและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับช่วยรบกวนกดติดตามให้ผมอีกทีนะครับและมาดู EP หน้านะครับผมจะพาชม Nissan Terra รุ่นไหนและแต่งหล่อแค่ไหนนะครับผมคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ